สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมนะครับทามฟอร์ดชุนหลีฉะเชิงเทรานะครับผมวันนี้นะเราก็มาอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดชุนหลีนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับรถรุ่นใหม่ล่าสุดเป็นการ minor change นะของ Ford เมื่อปลายปีที่แล้วนะตัวนี้จะเป็นตัว Ford Ranger xlt นะจะมีออปชันอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะซึ่งบอกได้เลยว่าออปชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอกรวมถึงความปลอดภัยนะครับที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับมีอะไรบ้างจะไปดูทีละจุดกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรูปโฉมเก่าไว้ตรงนี้นะฮะนี่ครับ ในส่วนการออกแบบโดยรวมนะครับผมเราก็ยังยึดหลักเดิมอยู่นะครับก็คือ Kinetic Design นะครับผมก็จะมีในเรื่องของความดุดันความทันสมัยนะครับรวมถึงความแข็งแกร่งบึกบึนนะรวมอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยครับช่วงข้างเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนมัดกล้ามอ่าก็จะคล้ายๆคนเล่นเวทหน่อยอะไรเงี้ยส่วนฝากระโปรงเนี่ยก็จะเป็นแบบทรง power dome เหมือนเดิม มาดูส่วนของด้านหน้านะครับผมด้านหน้าของเราเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่แบบคล้ายๆ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เลยมีลักษณะเป็นสีดำเงานะแล้วก็มีขอบตรงนี้เนี่ยตกแต่งด้วยโครเมียมนะก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์เดิมนะเอกลักษณ์เดิมเนี่ยคือเราจะตกแต่งด้วยโครเมียมทั้งคันไงแต่ตัวเนี้ยจะมีการตัดโครเมียมในบางส่วนออกแต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์เดิม ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกเนี่ยจะครอบด้วยสีดำเงาทั้งหมดเลย ครับในส่วนของล้อแม็กนะล้อแม็กก็จะแตกต่างไปจากเดิมนะจะเป็นแม็กสีดำเงาละอ่า เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับสเปคยังเท่าเดิมอยู่นะแต่ว่าเปลี่ยนแค่สีนะครับผมเปลี่ยนจากสีเงินเป็นสีดำเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนั่นเอง ขึ้นมาต่อมาก็จะเป็นครอบแก้มข้างนะก็เหมือนเดิมครับไม่ทิ้งเอกลักษณ์เดิมก็ขึ้นมาตรงนี้นะก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับผมก็จะครอบด้วยสีดำเงา ถัดมาครับจะเห็นว่าตรงนี้มันจะโล่งฟอร์ดได้ตัดออกนะเป็นกันศาสตร์ซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอีกครับสามารถติดตั้งให้ได้นะมาที่ชุนหลีเนี่ยได้ครบจบที่เดียวแน่นอน ลงมาก็จะเป็นตัวมือเปิดประตูนะงานตัวเนี้ยมันสวยมากเลยพี่สีดำเงานะซึ่งดูแล้วมันแมทดี ครับมาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะครับผมที่เปลี่ยนไปนะครับเป็นตัวนี้ตัวเนี้ยกันชนท้ายตัวเนี้ยจะเป็นสีดำเงามีเซ็นเซอร์สี่จุดตรงนี้เนี่ยมันจะมีไฟส่องสว่างนะไปที่ป้ายทะเบียนรถเราด้วยในตอนคืนนะ ด้านหลังไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็จะมีประมาณนี้ครับผมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของในห้องโดยสารด้านหน้าแล้วนะซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหอุปกรณ์ความสะดวกสบายนี่มีครบครันแน่นอนนะก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง ตัวเนี้ย ให้เบาะหนังจากโรงงานมาแล้วนะครับนี่ครับเป็นเบาะหนังจากโรงงานด้วยแล้วก็ส่วนของหน้าจอนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอซิงค์ ตัวใหม่นะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้เราด้วยนะคือในส่วนเนี้ย ไอ้ช่วยโทรฉุกเฉินเนี่ยปกติแล้วมันจะมีอยู่ในรุ่น Wildtrak นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย Ford ได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัย ของผู้ใช้รถและผู้โดยสารเลยติดตั้งระบบตัวนี้เข้ามาในรุ่นของ xlt จริงๆติดตั้งตั้งแต่ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Street ขึ้นมาเลยนะครับผมในหน้าจอตัวใหม่นี้นะจะมีช่วยโทรฉุกเฉินก็คือระบบตัวเนี้ยเขาจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราอะแล้วเขาก็จะใช้การโทรออกอัตโนมัตินะไปที่ศูนย์หนึ่งหกหกเก้านะแจ้งพิกัดกับทางฝ่ายศูนย์นเรนทรเพื่อติดต่อประสานงานหน่วยที่อยู่ใกล้เราที่สุดเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือให้เราได้ทันท่วงทีนะซึ่งตรงนี้เป็นการใส่ใจแล้วในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นการป้องกันอุบัติเหตุหลังจากเกิดการชนนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะก็จะมีนี่ครับ ตัวเนี้ย เป็นตัวกันลื่นไถลนะครับผมตัวนี้จะมีระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะครับรวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันให้ด้วยนะซึ่งการทำงานของมันเนี่ยก็คือสมมุติว่าเราจอดติดไฟแดงนะในช่วงที่ขึ้นคอสะพานเนี่ยเราเหยียบเบรกทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอรถมันเคลื่อนตัวเนี่ยจังหวะที่เราปล่อยเบรกอะถ้าเป็นปกติถ้าไม่มีระบบตัวเนี้ยรถมันจะไหลนะเราต้องเหยียบคันเร่งส่งแต่ว่าพอมีระบบตัวนี้ขึ้นปุ๊บแล้วเนี่ยพอเราปล่อยเบรกปุ๊บมันจะค้างอยู่ประมาณสามวิเพื่อให้เรายกขาออกจากเบรกมาเหยียบคันเร่งได้ทันมันก็จะไม่เกิดการไหลถ้าเราไม่เหยียบคันเร่งเนี่ยรถอ่ะมันจะค่อยๆไหลขึ้นไหลไปเองตรงเนี้ยมันเป็นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันมันได้ในเรื่องของความปลอดภัยเต็มๆเลยครับส่วนตัวการลื่นไถลนี่ก็เหมือนกันปกติแล้วเนี่ยไอ้ระบบพวกเนี้ยมันจะอยู่ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะเราต้องจ่ายในราคาของรุ่นท็อปนะเพื่อที่จะได้ระบบตัวนี้เข้ามานะแต่ตอนเนี้ยเราไม่ต้องจ่ายถึงขนาดนั้นแล้วในรุ่น xlt อ่ะมันมีมาให้แล้วซึ่งถือว่าเป็นออปชันที่น่าสนใจมากๆรวมถึงตัวโทรฉุกเฉินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมี xlt ตอนเนี้ยได้เกือบครึ่งตัวท็อปแล้วจ่ายในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เกียร์ออโต้นะผมมองดูแล้วว่าน่าจะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์หลายๆคนได้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้สามารถใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยได้โดยโดยโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะที่มันแตกต่างไปจากรุ่นเดิมนะผมเป็นการ minor change ที่โอเคเลยกับถ้าเทียบกับราคากับตัวเก่าอ่ะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมแต่ตัวนี้มัน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ในรุ่นเกียร์ออโต้เพิ่มขึ้นมาหมื่นหนึ่งแต่ว่าได้ออปชั่นในเรื่องของความปลอดภัยนะผมบอกได้เลยว่าถ้าเราไปซื้อติดเองในราคาหมื่นหนึ่งไม่มีที่ไหนติดให้แน่นอนฉะนั้นคนไทยเราถามหารถที่ดี มาโดยตลอดนะ ตอนเนี้ยมันมีมาให้เราแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจรับมันหรือเปล่า แค่นี้เอง ครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมนะ โดยรวมของ XLT แล้วสำหรับท่านใดสนใจนะ ก็สามารถติดต่อมาทางเราได้นะ ฟอร์ดชุนหลีฉะเชิงเทรานะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ขึ้นเบอร์โทรอย่างไว้ให้ หวังว่าจะได้ดูแลทุกท่านนะ มาที่เนี่ยครบจบในที่เดียวนะ ไม่ต้องไปจ่ายเพิ่มอะไรแล้ว อยากได้แบบไหนบอกเรา วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ขอบพระคุณนะที่รับชมรับฟังกันมาตลอด อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมในแฟนเพจของ Ford ฉะเชิงเทราด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
นึกถึงรถให้นึกถึงเราชุนลีกรุ๊ป